สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Good Smart Happy เก่ง ดี มีความสุข คำขวัญประจำโรงเรียนวัดป่าแดงของพวกเรา
มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนให้ได้รับความรู้คู่คุณธรรม อีกทั้งยังสนับสนุนกิจกรรมด้านทักษะอาชีพ ขอเชิญทุกท่านมาพบกับโรงเรียนวัดป่าแดงของพวกเราค่ะ Welcome to วัดป่าแดง School.
สวัสดีครับ ผมนายเกียรติพงษ์อุ่นใจผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าแดงตำแหน่งวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดป่าแดงของเรานะครับ เรามุ่งเน้นการจัดการศึกษา ที่พัฒนาให้เด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ เป็นโรงเรียนที่ มุ่งสู่สัมมาชีพตามหลักคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ สวัสดีครับ
โรงเรียนวัดป่าแดงตั้งอยู่เลขที่ 269 หมู่ 6 ตำบลแม่ทะลบ อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาของตำบลแม่ทะลบ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 285 คน โดยมีคณะครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 22 คน ดังนี้ นางสาวธันวรัตน์ ทาเรือน ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางสมจิต สิงห์ทองแท้ ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางประภาสีเลพล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวสิรีธรลำจวน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวสมหญิงบุตรวงศ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวพรพิมลพรหมจักร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวนิตยาฉลาด ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นายวิทยาหน่อคำ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวภคพรเพไล ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวกมลพรเตจมา ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางณสินี ทิติพัฒน์พลหาร ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสิริพร ไพศาลนิรันดร์กูล ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางสาวรัตดาวันใจคำ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายธินกรทยา ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายชานลิน นวนพคุณ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา นางรติรัตน์ ปันเมา ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดป่าแดง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีความรู้และทักษะอาชีพ ในศตวรรษที่ 21 ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว สีเขียวหมายถึงความสุข ความสดชื่น และความสมหวัง สีขาวหมายถึงความสะอาดและความบริสุทธิ์ เอกลักษณ์ ทักษะอาชีพดี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ มีทักษะอาชีพ โรงเรียนวัดป่าแดง เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนในโครงการประชารัฐ และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เน้นให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าระดับชาติ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทาง Active Learning และ STEM ศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้กิจกรรม ทักษะอาชีพ โดยเน้นการฝึกปฏิบัติจริง โรงเรียนวัดป่าแดงมีระบบการช่วยเหลือนักเรียนที่หลากหลาย โดยเฉพาะการเยี่ยมบ้านนักเรียน ซึ่งมีวัตถุประสงค์สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านและนักเรียน การเยี่ยมบ้านช่วยให้เราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนักเรียน เช่น สภาพความเป็นอยู่และฐานะทางการเงิน ซึ่งทำให้เราเห็นภาพที่แท้จริง และสามารถให้การสนับสนุนที่เหมาะสมได้ นอกจากนี้เรายังให้คำปรึกษาและแนะนำผู้ปกครองเกี่ยวกับการศึกษา การอบรมสั่งสอน และการเลี้ยงดูนักเรียน เพื่อช่วยให้การพัฒนานักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลที่ได้จากการเยี่ยมบ้านนำไปสู่การวางแผนในการพัฒนา ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหานักเรียนอย่างตรงจุด จากการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนวัดป่าแดงได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น สถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัล IQA Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง การประเมินโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง รวมถึงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 โรงเรียนวัดป่าแดง เรามุ่งมั่นที่จะปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ความรู้ และทักษะด้านอาชีพ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีและมีคุณภาพ
สุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการติดต่อโรงเรียนวัดป่าแดงด้วยครับ เว็บไซต์โรงเรียนวัดป่าแดง www.wpd.ac.th เฟซบุ๊กและยูทูบโรงเรียนวัดป่าแดง ฝากกดไลค์ กด Subscribe ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย